สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง PorPle Review นะคะ วันนี้เปิ้ลจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Ford Ranger Wildtrak ขับ 4 นั่นเองนะคะ ก่อนที่จะไปชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเปิ้ลด้วยนะคะ ไปค่ะ เราไปชมกันว่าคันนี้เปิ้ลแต่งอะไรไว้ให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เจ้าตัวนี้ค่ะ Ford Ranger Wildtrak นะคะ เป็นเครื่อง Bi-Turbo หรือ 4x4 นั่นเองนะคะ มาในเครื่อง 2.0 Bi-Turbo นะคะ ก็คือเครื่องตัวนี้มีแรงม้าสูงสุดนะคะ อยู่ที่ 213 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 500 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ มาในราคาเบาๆค่ะ เพียง 1,265,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สำหรับเจ้าตัวนี้พิเศษไปมากกว่านั้นคือ ท้ายกระบะของเรานะคะ เป็นฝาท้ายแบบ roller shutter นั่นเอง ก็คือฝาท้ายแบบปิดอัตโนมัตินะคะ ก็คือเป็นระบบไฟฟ้ามาจากโรงงาน ลูกค้าเพิ่มเงินเพียงแค่ 30,000 เท่านั้นเองนะคะ ก็คือได้ระบบไฟฟ้าไปเลย ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้า roller shutter ที่ติดตั้งมาจากโรงงาน เรามาดูชุดแต่งกันค่ะ เริ่มจากทางด้านบนนะคะ ทางด้านบนนะคะก็เปิ้ลก็จัดการเป็นสกู๊ปนะคะ สกู๊ป fix เนาะ ทรงน้องแรดตัวนี้เลยค่ะ เป็นสกู๊ปทรงใหญ่ทรงสูงนะคะ มีโลโก้น้องแรดอยู่ตรงกลางตรงนี้น้องแรดน่ารักเลยใช่ไหมคะ ตัวน้องแรดตัวนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าจะให้น้องนั้นเป็นตัวสีอะไรนะคะ อย่างตัวสีขาวตัวนี้ก็เข้ากับสีตัวรถเนาะ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นสีแดงหรือสีดำก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดลงมาค่ะ ถัดลงมาเป็นกระจังหน้า กระจังหน้าโลโก้ FORD ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็ request นะคะ อยากจะได้สีที่มันตัดกับสีขาวเลยนะคะ ก็เป็นสีแดง ตัดกับสีดำเป็น two-tone นั่นเอง ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้อีกเช่นเคยนะคะ ว่าจะเป็นสีแบบนี้หรือเป็นสีขาวหรือเป็นสีดำ ตามสไตล์ของลูกค้าเลยค่ะ ถัดลงมาเป็นกันชนหน้าเหล็ก HAMMER นะคะ ก็คือมีตัว HAMMER อยู่ตรงนี้เป็นเหล็ก คงทน นะคะ บึกบึน มาพร้อมห่วงแดงลากจูง ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ รับรองแน่นหนานะ แน่นหนามากเลย เจ้าตัว Ranger Wildtrak ของเรานะคะ ก็มีเตือนกันชนด้านหน้า มาทั้ง 6 จุด มาทั้ง 6 จุดเพราะอะไร เพราะตัวนี้นะคะ มีระบบ ช่วยจอด มีระบบช่วยจอดให้ด้วยนะคะ ก็เลยมีเซ็นเซอร์ตัวด้านข้างมาด้วยนะคะ เจ้าตัว Wildtrak ของเรานะคะ เป็นตัว Daytime Running Light มาให้พร้อมเลยนะคะแน่ก็คือไฟวิ่งกลางวันอย่างนี้สวยงามมากนะคะ แล้วแถมไฟหน้าก็ยังเป็นไบ LED อีกด้วย ก็คือไฟสูงไฟต่ำอยู่ในหลอดเดียวกันนั่นเอง สวยหรูใช่ไหมคะ มาดูทางด้านข้างกันบ้างนะคะ ทางด้านข้างเปิ้ลได้ใส่ตัวนี้ค่ะ คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะ ประดับหมุดให้ด้วย ตัวหมุดตรงนี้นะคะ ไม่ได้เจาะรถลูกค้าแต่ประการใดเป็นหมุดประดับนั่นเองนะคะ เพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น มาดูทางด้านล้อกับยางกันบ้างนะคะ ล้อกับยางตัวนี้นะคะ เป็นล้อลายดอกไม้นะคะ ตัวนี้เป็นขอบ 18 นั่นเอง <laughs> กำลังมองหาซีรีส์อยู่เลย ซีรีส์ของเขานะคะจะอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะ เป็นยาง all terrain ยาง all terrain ตัวนี้วิ่งได้ดีทั้งทางเรียบและทางลุย เห็นไหมคะ พอใส่ล้อลงไปแล้วแบบโอ้โห ยิ่งดูหล่อมากยิ่งขึ้นเลย เรามาดูทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้ตัวแก้มของรถนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ bi-turbo พอเป็นเทอร์โบคู่นั่นเอง มาดูทางด้านข้างตัวนี้นะคะ ไฟเลี้ยวของเขา มาพร้อม ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ เป็นขนาดใหญ่เนาะ แล้วพิเศษไปมากกว่านั้นก็คือ ตัวนี้จะมีไฟส่องข้างๆด้วยแน่ไฟส่องใต้กระจกมองข้างนะคะ ประโยชน์ของไฟตัวนี้คืออะไร เวลาที่ลูกค้า จอดในที่มืดนะคะ เวลาเราเปิดประตูมาไฟตัวนี้ก็จะส่องสว่าง เพื่อป้องกันสัตว์มีพิษนั่นเองนะคะ ประโยชน์มีเล็กๆน้อยๆก็ยังมีประโยชน์ใช่ไหมคะ มาตัวนี้ค่ะ ตัวครอบมือเปิดและครอบเบ้ามือเปิดตัวนี้นะคะ เปิ้ลก็จัดการมาให้เรียบร้อย ตัวครอบเบ้ามือเปิดตัวนี้นะคะ ป้องกันแบบรอยเล็บเราหรือจะเป็นแหวนเราประดับเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ให้ไปโดนสีกับตัวรถเป็นขีดข่วนเนาะ เจ้าตัวนี้นะคะ Ford Ranger Wildtrak ตัวนี้เป็นกุญแจแบบ keyless เนาะแบบนี้เพียงแค่ลูกค้ามีกุญแจ หรือถือกุญแจไว้ที่กระเป๋านะคะ เราสามารถปลดล็อกได้เลย แค่เราคล้องมืออย่างนี้เราก็เปิดได้ นะคะ หรือเราจะล็อกตัวนี้เราก็แค่กดปิดแค่นี้เองค่ะ สะดวกง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวคิ้วกันสาดเปิ้ลก็จัดมาให้เรียบร้อย มาพร้อมกับ ราวหลังคาตัว Wildtrak ก็จะมีราวหลังคามาให้จากโรงงาน เราสามารถแบบขึ้นแล้วแบบโน้มน้ำหนักลงได้เลย เพราะว่าเขารับตัวน้ำหนักบันไดมา บันไดเราก็รับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลนะคะ ก็คือมา balance เราสามารถโหนราวหลังคาได้เลย แน่ตัวนี้ลืมไม่ได้ค่ะ สติกเกอร์ ตากล้องแพนกล้องให้เปิ้ลกว้างๆหน่อยจะได้เห็นลายสติกเกอร์กว้างๆนะคะ สติกเกอร์สาดโคลนตัวนี้เปิ้ลมีให้ลูกค้าเลือกมากมายเลยค่ะถึงแบบ 20 กว่าลายเลยได้นะคะ หรือลูกค้าจะออกแบบมาในแบบสไตล์ของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อลูกค้าเอง ชื่อร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกแบบมาให้เปิ้ลเดี๋ยวเปิ้ลจัดการให้สวยแน่นอนนะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะ ตัวนี้ฝาครอบถังน้ำมันเนาะเวลาลูกค้าไปเติมน้ำมัน อาจจะแบบโดนขีดสีรถอะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลก็จัดการครอบมาให้เรียบร้อย มาดูทางด้านท้ายนะคะ ตัวครอบไฟ จัดการมาให้เรียบร้อย เพิ่มความมีมิติเนาะเผื่อเราไปขับรถเบียดอะไรนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ตัวครอบไฟก็ป้องกันได้ ไม่ให้ไฟท้ายเรามีรอยขีดหรือแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝาท้ายรูปดาบนะคะ ก็ป้องกันรอยเนาะรอยนิ้วมือเวลาเราเปิดขึ้นเปิดลง และที่สำคัญนะคะ ตัวกิมมิคของเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak ตัวนี้ ก็ยังเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงด้วยนะคะ ขอเปิ้ลปลดล็อกนิดนึงปึ้ง เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะ อย่างผู้หญิงอย่างเปิ้ลตัวเล็กๆ อย่างนี้นะคะ เราสามารถใช้มือเดียวเปิดได้เลย แน่ ก็คือง่ายสบายนะคะ อย่างที่เปิ้ลแจ้งลูกค้าไปตอนแรกนะคะ ความพิเศษของเจ้าตัวนี้ก็คือเป็น roller shutter มาจากโรงงานนั่นเอง เราสามารถเปิดปิดได้ง่ายดายนะคะ มีอยู่ 3 ที่ก็คือที่ ใต้พวงมาลัยนะคะ แล้วก็ที่ฝาท้ายกระบะ ตรงนี้ค่ะ เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้เลย แน่ roller shutter ตัวนี้เราก็จะเลื่อน เปิดให้แบบง่ายสบาย แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือตรง กุญแจรีโมทตัวนี้นะคะ ก็มีสัญลักษณ์เปิดฝาท้ายเนาะเพียงแค่เรากด แน่ ก็จะเลื่อน เห็นไหมคะ เพิ่มเงินเพียงแค่ 30,000 เองค่ะ ลูกค้าก็คือได้แบบระบบไฟฟ้าแบบอย่างนี้มาเลยใช้งานง่ายมาก ถัดมาจากที่เปิดมือท้ายกระบะนะคะ ก็เป็นโลโก้ฟอร์ดตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นสี น้ำเงินเข้มๆแกมดำเลยอะค่ะ เขาก็จะซ่อนกล้องไว้ตรงนี้ เป็นกล้องมองหลังนะคะ เวลาลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังก็จะโชว์ที่หน้าจอเลย เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาเป็นกันชนท้ายเหล็ก กันชนท้ายเหล็กตัวนี้ก็เป็นของ HAMMER เช่นกัน แข็งแรงมากเลยนะคะ มาพร้อมกับไฟส่องสว่าง ตรงป้ายทะเบียนแล้วก็ส่องไอ้ตรงไอ้ที่เหยียบขึ้นนะคะ เหยียบขึ้นกระบะ ห่วงแดงลากจูงตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงนะคะ เซ็นเซอร์กะระยะถอยหลัง เราก็ย้ายตำแหน่งจากกันชนท้ายเดิมมาเป็นกันชนท้ายใหม่แล้วก็ยังคงอยู่ กันชนท้ายตัวนี้นะคะ พิเศษก็คือมีไฟตรงนี้ค่ะ ไฟ LED ตรงนี้นะคะ เขาก็จะสว่างทั้งเบรกแล้วก็ไฟถอยหลัง เขาก็จะสว่างให้ด้วย และขาดไม่ได้ค่ะ ลูกบอลห่วงบอลลากจูงตัวนี้ เปิ้ลก็ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ ดูเท่ใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak 4x4 ตัวนี้นะคะ มาในราคาเบาๆอย่างที่เปิ้ลแจ้งนะคะ 1265 เท่านั้นเอง ลูกค้าท่านใดอยากแต่งรถสไตล์นี้ หรืออยากแต่งรถสไตล์ไหนนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับเปิ้ลเลยนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะให้คำปรึกษา ไม่ว่าลูกค้าอยากจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ อยากจะเป็นดอกเบี้ย 0% หรืออยากจะผ่อนระยะยาว เปิ้ลจัดการให้ได้ค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลขอจบรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อน แต่ก่อนจากกันไป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อเปิ้ลนะคะ เฟซ ขอโทษค่ะ <laughs> ลิ้นรัวไปหน่อย แฟนเพจ Facebook นะคะ Ford Promotion โดนใจ by PorPle นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะทิ้งเบอร์แล้วก็ไลน์ไว้ให้นะคะ ติดต่อช่องทางเปิ้ลสะดวกง่ายดายออกรถง่ายค่ะ รับรองว่าทักมาแล้วจะรีบตอบทันทีทันใดแน่นอน ค่ะวันนี้นะคะ PorPle Review ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปของเปิ้ลนะคะ สวัสดีค่ะ